ยืนรวมๆกันเลยฮะยืนรวมๆที่สวยงามเลยครับใช่ครับจะได้ถ่ายภาพที่สวยงามนะครับ ครับก็ต่อไปนี้ครับเป็นการมอบถ้วยรางวัล ชนะเลิศ Thailand Semi-Pro League ระดับประเทศ 2023/24 ในวันนี้นะครับ ผู้มอบรางวัลชนะเลิศนี้ได้แก่ เชิญครับกัปตันทีมครับ